มิกาลูซ่า ไอปลาเนี่ยนะ คือ กูดูทรงแล้วเนี่ย มันคล้ายๆพวก อ่าปลาซาบะอะไรอย่างงี้นะคือมันตอนแรกก็คิดว่าน่าจะกินได้แหละแต่เพราะว่าตัวมันเป็นแบบเหล็กเลยเหล็กทั้งตัวอย่างเงี้ยแถมไอ้ครีบข้างบนแม่งเป็นสีม่วงด้วยเป็นสีที่โคตรไม่น่าไว้ใจอะกูว่าไม่น่าจะกินได้เท่าไร
ความจริงแล้วเนี่ย ไอเนี่ยกินได้แล้วมันก็ไม่มีธาตุเหล็กด้วย
ฮะ เอ้า
เออข้อมูลระบุว่ามันมีเพียงเทรนเนอร์เก่งๆเท่านั้นที่สามารถจับมันยกยัดลงโปเกมอนได้สำเร็จ เออ
อ๋อเพราะว่ายังไงอะ
เพราะว่ามันจะมันจะมันจะตัวมันเร็วมากมันว่ายน้ำเร็วมาก
อ่า
ซึ่งสิ่งที่มันทำให้มันว่ายน้ำเร็วมากคือมันจะตัดเนื้อตัวเองทิ้ง
อ๋อ
คือมันตัดเนื้อเลยนะคือแบบ
มันแบบเหมือนเหมือนแบบเนื้อแบบส่วนนั้นหายไปเลย
เออเนื้อส่วนนั้นหายไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้ในน้ำเว้ย สาเหตุที่มันกินได้อะที่คนเขาแบบล่ามากินกันได้อะคือไม่ได้ล่าตัวมากินเนื้อ
อ๋อ อ๋อ
คือไอ้เนื้อที่มันทิ้งไว้อะเอามากิน
ก็คือมึงลงไปดำเพื่อเก็บเศษชิ้นเนื้อมานะโอ้โห
เออ
มึงก็ลงทุนกันเกิน